สวัสดีครับช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยช่วงนี้ฟุตบอลนะยูโรกลับมาเตะกันเยอะมากนะชอบลุ้นชอบเชียร์เชียร์ไปกับเรายิ่งย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะฮะหรือว่าต่อบิน 0.7% ไม่พลาดคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้เลยนะครับมาคู่นี้คาซัคสถานเจอเดนมาร์กราคาเปิดมาเดนมาร์กต่อลูกครึ่งเจอกันมาแล้ว4เกมหลังล่าสุดเดนมาร์กอัดไป 3-1 4-1 2-1 แล้วก็ 3-0 ยิงขาดค่อนข้างเยอะนะมีเกมเดียวที่มันเหลื่อมๆนะชนะแค่ลูกเดียวเกมไปเยือนนะแต่ดูแล้วเดนมาร์กแม่งยิงขาดถึง3เกมใน4เกมหลังเลย มาดูคาซัคกันหน่อยช่วงแรกเล่นดีนะช่วงหลัง4เกมนี้ไม่ค่อยดีเลย10เกมหลังล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้ไป4 4เกมหลังแพ้หมดเลยนะครับแต่ก็ยังบวกอยู่นะบวกไป5 4 5 50 50เลย ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีในบ้านคาซัคสถาน10เกมหลังล่าสุดมีชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้ไป4มีแพ้สโลวาเนียเนี่ยเกมล่าสุดนะก่อนหน้านี้มีชนะเบลารุสชนะสโลวาเกียชนะอาเซอร์ไบจานนะครับ10เกมหลังล่าสุดยังบวกถึง6เกมเสีย4เกมตัวเลขของคาซัคก็ยังดีอยู่ มาดูทีมเยือนหน่อยโคนมเดนมาร์กเกมเยือนนะ10เกมหลังล่าสุดเดนมาร์กเกมเยือนมีแพ้โครเอเชีย 2-1 แบบนี้ตามเป้าเลยนะแล้วก็มีชนะออสเตรีย 2-1 ชนะฝรั่งเศสมีแพ้เนเธอร์แลนด์ 4-2 แล้วก็แพ้สกอตแลนด์ 2-0 ครับโดยรวมถือว่าโอเคแหละฟอร์มใช้ได้เลยแพ้แค่3เกมใน10เกมหลังนะแล้วก็10เกมหลังล่าสุดที่บวกไป6เกมเสียไป4เกมนะถือว่าตัวเลขยังดีอยู่อัตราการบวกถึง 60% นะมาหาราคาเดนมาร์กดีกว่าก็ต่อน้อยๆหน่อยนะปลอดภัยแล้วด้วย ราคาเปิดมาเดนมาร์กตอนนี้ลูกครึ่งนะ 1.7 โอ้โหราคาไหลไปเดนมาร์กว่ะ ผมคิดจะมีลูกควบนะราคาไหลไปเดนมาร์กลูกครึ่งก็2แล้วนะ 1.91 นะแล้วก็อยู่คาซัค 2.01 คิดว่าคู่นี้เดนมาร์กสวยเลยยิงเกิน2ลูกแน่เลยเป็นอย่างน้อยนะครับฟอร์มดีแบบนี้ส่วนคาซัคเนี่ยฟอร์มกำลังตกลูกนะมีโอกาสที่เดนมาร์กจะยิง2ลูกสูงมากนะครับคู่นี้เลือกเชียร์โคนมเดนมาร์กได้เลย ส่วนคู่ที่2ยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรนะฮะสโลวาเกียเปิดบ้านพบบอสเนียนะคู่นี้3เกมหลังล่าสุดเจอกันมาบอสเนียดูดีกว่าชนะไป2แล้วสโลวาเกียชนะ1แต่ก็ถือว่าเจอกันน้อยนะครับเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะฮะมาดูฟอร์มของสโลวาเกียกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดมีชนะ3เสมอ4แพ้3เกมนะฮะ ใช้ได้เลย4เกมหลังเสมอลักเซมเบิร์กชิลีแล้วก็มอนเตเนโกรเบลารุส10เกมหลังล่าสุดบวกไป4เสมอ1เสียไป5ตัวเลขก็อัตราการบวก 45% ยังจูนได้ไม่แย่มากนะครับมาดูสโลวาเกีย10เกมหลังล่าสุดในบ้านกันหน่อย ในบ้านมีชนะ2ว่าชนะรัสเซีย แล้วก็ชนะไซปรัสนะครับ เสมอไป 4 แพ้ไป 4 ฟอร์มในบ้านไม่เท่าไหร่นะฮะบวกไป 3 เกมเองเสียไป 7 เกมล่าสุดแพ้เสียลักเซมเบิร์กนะ เสียอาเซอร์ไบจานเสียคาซัคบางทีแพ้ราคาต่อนะครับสโลวาเกียช่วงหลัง ก็ถือว่าอัตราการบวกน้อยหน่อย มาดูบอสเนียหน่อยเหนียวแน่นนะฮะ เกมรับค่อนข้างเจาะยากนะ วางแม่งรถบัส 2-3 ชั้นอ่ะ <laughs> ไทยเคยใช้บริการโค้ชเซอร์เบียอยู่ เฮ้ยเซอร์เบียนี่บอสเนียคนทีมกัน โอเค ขออภัยด้วย 10 เกมหลังล่าสุดบอสเนียมีแพ้ 3 นะครับ เสมอ 2 ชนะไป 5 ล่าสุดไปชนะไอซ์แลนด์ 3-0 ชนะมอนเตเนโกรชนะฟินแลนด์นะครับ 10 เกมหลังล่าสุดเสีย 3 เกมเองเสมอ 1 แล้วบวกไปถึง 6 เกม อัตราการบวกก็ 65% สวยๆนะบอสเนียเกมเยือน 10 เกมหลังล่าสุดมีชนะเกมเดียวก็เกมเยือนไม่ค่อยดีนะ เสมอไป 5 แพ้ไป 4 ล่าสุดแพ้โรมาเนียไป 4-1 แพ้อเมริกานะโอ้จะทีมใหญ่ด้วย 10 เกมหลังล่าสุดมีเจ้า 2 แล้วก็บวกไป 4 เกม เสีย 4 เกม 50-50 อ่ะเชียร์ได้นะ ใครต่อให้ลองไหมแต่ชอบทีมเยือนมากกว่านะ ใช่ ช่วงหลังดูดีเลย มาดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาคู่นี้นะฮะ ผมเช็คก่อนนะวะกดผิดปะไม่ผิดนะสโลวาเกียเสมอได้เต็มนะฮะอยู่บอสเนีย 1.92 เว้ยถ้าลองปปที่บอสเนียค่อนข้างน้อยว่ะ 1.6 เอาเป็นว่าคู่นี้อยู่เสมอบอสเนียแล้วกัน เสมอมาเจ้า ถ้าเกิดบอสเนียชนะมารับทรัพย์เลยนะครับ เชียร์บอสเนียได้เลยทีเด็ด2คู่วันนี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์แล้วเขาสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมง ย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะครับ มาลุ้นบอลกันได้ตังค์ใช้ด้วยนะครับ ไม่พลาดเลย วันนี้ฝากไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ